อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ รอบนี้ผมตาหนวดนะเหมือนเดิมเช่นเคยจะมาเล่นเกมให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วสำหรับรอบนี้ตามกลุ่มแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย วันนี้วันอาทิตย์นะไม่ค่อยมีใครจัดครับผมค่อนข้างเงียบเลยสำหรับกลุ่ม ก็อย่างที่บอกไปกลุ่มไม่เรื่องกับร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจครับผมเที่ยงถึงบ่ายนะมีเจ๊สวยได้แจ้งเข้าไปมาช่วงสองที่เราจะจัดเนาะแปะมังกรแล้วก็มากับนกครับพามาติกนะสี่เกมด้วยกันก็อย่างที่บอกไปคือแบบวันอาทิตย์เนาะค่อนข้างที่จะเงียบเลยสำหรับในกลุ่มถามว่ากลุ่มมีอะไรนะกลุ่มก็จะเป็นการพูดคุยนะมีอะไรก็เกมไหนมากเกมไหนแตกก็เอามาลงนี้หมดเนาะอ่าเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มแล้วกันเนาะพี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับเที่ยงนี้นะมาจองสองครับผมทุนมาหนึ่งพันเนาะเมื่อเช้าโดนไปสามร้อยครับผม <laughs> จริงๆรอบนี้ผมแค่ต้องการเอาทุนคืนเฉยๆนะไม่ได้หวังว่าจะได้เยอะอะไรขนาดนั้นเพราะหนึ่งคือวันนี้วันอาทิตย์ครับผมเราต้องระมัดระวังด้วยมีหนึ่งพันไม่ใช่ว่าจะเล่นหมดนะเออดูเชิงก่อนถ้ามันไม่ไหวก็จัดเต็มไปเลยครับผมมาปีกนกสีสวยโอ้โหมาครับห้าเม็ดจัดมานี่ครับสวยโอเคสวยอือหือส่วนมากผมตามเจ๊สวยจะจะได้เกือบทุกรอบเลยนะมาครับปรับเบ็ดเล็กน้อยขึ้นมาเลยนะยี่สิบจะสลับปรับเปลี่ยนไปผมเล่นแบบเอาใจตัวเองว่านะหรือใครจะเอาแบบมันไม่ใช่เรียกเทคนิคนะแต่ผมว่ามันไม่นิ่งดีที่สุดขยับไปขยับมานะขึ้นบ้างลงบ้างไม่จำเป็นแบบต้องเบ็ดหนักทุกไม้นะเบ็ดเบาๆบ้างก็ได้เพื่อ save ตัวเองเนาะช่องสองจะเป็นยังไงมาเนี่ยครับห้าขีดห้าขีดโอ้โหจะได้วะ โอเคสวย ห้าเม็ด มาดิครับ ยังไงต่อ โอเคได้ อ่ะ เบ็ดหนักก็จะลงไวหน่อยนะ มันก็ ใจมันต้องสู้อ่ะ เออ ไปครับ ยังไง โอ้โห หนึ่งขีดว่ะ สวยๆ อื้อหือ แตกนอก ห้าร้อยห้าสิบสองบาทเพื่อนมา พอมีแรงและกำลังใจผมจะจัดหนักเลยนะวันนี้ แต่คงไม่ถึงเบ็ดร้อยนะ เพราะว่า ดูปริมาณการจ่ายก็ ค่อนข้างเงียบเหมือนกัน มาดิครับ อือหือ นิดหน่อยพอกลุ่มกลุ่ม <laughs> เออ อย่างนี้ดิ อ่ะ จะเป็นลูกเก จะเป็นลูกรักหรือลูกเวรลูกกรรมนะ ผมว่า ผมก็ชอบกับ มาจองนะ ไม่รู้เป็นไร ผมว่ามันเล่นง่าย อืม ด้วยส่วนตัวนะ เวลาแตกมามันแตกได้เยอะ แต่เวลามันดูดมันก็ดูดเยอะเหมือนกัน แต่ภาพโดยรวมไม่ว่าจะเกมไหนๆก็คงเป็นมาจองนี่แหละ นะ ที่ผมชอบที่สุดสำหรับ การเล่นแบบนี้ ถามว่าเข้าฟรีง่ายไหม ก็พอไหวนะ แต่ถ้าจะเป็นสาวถ้ำมาจอง เอ้ยไม่ใช่ สาวถ้ำแมวอะไรพวกนี้ ผมไม่ค่อยโอเคอะ เออ ผมว่ามาจองมา มาดีที่สุด เพราะว่า ถ้ามันแตกมันแตกได้เยอะแล้วผมชอบ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ <laughs> ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้หวังว่าจะได้เยอะแค่ พอได้นะ อย่าหวังเยอะเดี๋ยวเจ็บ อืม สอนตลอดบอกตลอดแต่ไม่เคยจำ อือหือ ดูสิ บางวันเล่นไม่ได้เลยก็ ก็แค่หยุดพัก ไม่ได้ย้ำนะ คนอื่นนี่ย้ำจังเลย ย้ำไปก็หมดไปครับผมบอกเลย ไม่ได้ก็แค่หยุดตั้งเป้าไว้ว่าคุณจะเล่น เท่าไหร่ ในแต่ละวันนะ ได้คือได้ไม่ได้ก็หมด <laughs> มันก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละนะ ได้คือได้ไม่ได้ก็หมด ไม่งั้นก็เปลี่ยนเกมก็ได้นะ ใจยังนิ่งอยู่ครับ มาจองตอนนี้เงียบละ เงียบจริงๆ ไม่จ่ายเลย ไม่แตกด้วย อุ้ย บนนิดเดียวเอง ห้าขีด อ่ะ สวยๆหน่อย ไปเรื่อยๆ ได้อยู่ ยังไงครับ ปีกนก บนๆไปงั้นแหละ จริงๆก็อยากเล่นตลอดเลยนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวจะเหงาเพื่อน เดี๋ยวจะเหงา ดูสิว่ามีอะไร มาดิครับ ขอหน่อยเถอะ
东园一点红。
ถ้าเป็นสามสิบก็ยังยังเงียบนะ เออ ยังเงียบ อื้อหือ ชมซะขนาดนี้มาเงียบได้ไง เออ วันอาทิตย์ รู้อยู่แล้วว่ามันต้อง มันต้องใช้เวลา ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะ อย่างเมื่อเช้าผมไม่ได้ แต่รอบนี้ผม ผมก็มั่นใจว่า ผมคงไม่ได้ แต่ก็อยากมาแค่นั้นเอง ให้รู้ไปว่า ผมเป็นคนจริงนะ อาซาน เงาๆไปนะ พูดไปงั้นนะ บ่นๆไปงั้นนะ บางทีก็ หมดเป็นหมื่นก็มีต่อวัน อู้ น่าสวยว่ะ มานี่ครับ ยังไง โอ้โห เสียดาย อย่างเงียบ หมดคือหมดครับผม ผมเทหน้าตักนะ ตอนนี้เล่นเบ็ดสี่สิบไปเลย โบ๊ะคือแบบ มันมาแน่นะ ไม่ต่ำกว่าพันอย่างแน่นอน แต่ถ้ามัน ไม่คอมโบเลยอ่ะ ก็คือผมตายนั่นเองเพื่อนๆ เล่นพอแบบสนุกสนาน วันนี้ไม่มาวันนี้ไม่ได้ก็หยุดพักแค่นั้นเอง เหลือหกร้อยเพื่อนมาจองลูกรักลูกเวรลูกกรรม <laughs> เอ้ย อืม มาเลยครับ บางคนอาจจะตามได้นะ แต่วันนี้ผมว่าผมไม่ได้เลยแหละ ตั้งแต่กดมาคือแบบ มีคอมโบโบะเดียวแตกนอกก็คือห้าร้อยบาท หลังจากนั้นก็คือไม่มีเลยเพื่อน แล้วฟรีก็ไม่ลงให้ด้วยนะตอนนี้ มา ฟื้นคืนชีพครับ ยังไง ต่อด้วย อือหือมาดิ โอเคนะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบบาทเพื่อนมา มีโอกาสได้ไปต่อแค่นั้นเอง ทุนมาก็หลักพันแล้ว เมื่อกี้เหลือหลักสิบครับผมบอกเลย อุ๊ย เอาวะ มาฟรีแรก จะรอดไหมแค่นั้นแหละ รอดคือรอดไม่รอดก็ตาย <laughs> เอ้ย ห้ากลมครับ ยังไง โอ้โห ปีกนกนะ โคตรสวย ถ้าลงช่องที่สองนะ ก็คือแบบ บันเทิงครับผมบอกเลย คูณสิบเน้นๆ เม็ดนี้ครับ ห้าขีด สวยจัดมา ยังไง อือหือ ค่อนข้างที่จะ เงียบ ภาพโดยรวมก็ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้จ่ายมากนะ แค่พอจ่ายแค่แบบ มันไม่ได้เกลือรอบนี้ โอเค ยังไงแตกในหรือเปล่าวะผมท่าน อุ้ย มาเนี่ยครับ อื้อหือ เสียดาย อ่ะ โอเค จบที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พอครับผม พอดีกว่าหมดนะ เพราะภาพโดยรวมที่เล่นมานะ ตั้งแต่เล่นมาก็คือ ไปถึง ห้าสิบบาทสุดท้ายอะ แล้วก็โบะมาแล้วก็เข้าฟรีให้ อันนี้ถือว่าพอมีดวงอยู่เล็กน้อยนะ <laughs> ถ้ามันมีดวงมากกว่านี้ก็คงเข้าฟรีให้นานแล้วนะ ไม่ต้องรอถึงหลักสิบขนาดนี้ อ่ะ เอาเป็นว่าทุนมา หนึ่งพัน นะ ได้ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาท กำไรอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าบาท หนึ่งพันหกร้อย นะ แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องแตกเยอะ อย่างน้อยเราไม่ได้ขาดทุน แค่พอได้พอถอน พอได้กำไรนิดๆหน่อยๆ แค่แบบ ไม่ตายอ่ะ เออ เล่นยังไงก็ได้ให้ไม่ตาย ถ้าตายจริงๆก็แค่หยุดพักเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการหยุดด้วยตัวเองมันไม่ได้แย่นะ มันดีกับตัวเราด้วยซ้ำที่เรายังได้ยังได้ถอนยังได้คืนมานะเพื่อน โอเคสำหรับรอบนี้ผมตาหนวดก็พอแค่นี้ก่อนแล้ว สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ และใครยังไม่ได้กดติดตามเนาะฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย รอบนี้กราบสวัสดีครับ
爽手啲啦，蚊。